นะครับอ่ะปิดท้ายช่วงนี้หวานหวานหน่อยก็แล้วกันท่านผู้ชมฟังเครียดมาเยอะแล้วนะครับอันนี้หวานจริง
อืมค่ะ
<laughs> กระทรวงพาณิชย์ครับโดยทางกรมการค้าภายในเขาก็เอาผลไม้ตามฤดูกาลเอานี้ภาพภาพบรรยากาศจริงเลยล่ะ
หน้าเนชั่นแล้วเนี่ยค่ะ
มาจำหน่ายให้กับประชาชนนะครับจะได้ของสดของดีมีคุณภาพจากเกษตรกร เอาผลไม้จากภาคใต้ทั้งทุเรียนมังคุดส่งตรงถึงมือเลยนะครับก็อยู่หน้าสถานีโทรทัศน์ก็ไปกันหลายช่องที่เนชั่นก็มีเขาก็ช่วยเกษตรกรให้ขายได้ราคาดีกระทรวงพาณิชย์โดยทางกรมการค้าภายในครับเขาขับเคลื่อนมาตรการบริหารจัดการผลไม้ปีหกเจ็ดของท่านรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับหนึ่งในมาตรการก็คือการบริโภคผลไม้ภายในประเทศกรมการค้าภายในก็เลยจัดกิจกรรม Thai Fruit Festival สองพันยี่สิบสี่ by เอ็ม โอ ซี ยกทัพผลไม้สดตามฤดูกาลครับมาขายประชาชนนักท่องเที่ยวช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ก็จะเป็นการกระจายเพราะว่าผลผลิตมันออกมาเยอะก็รณรงค์บริโภคผลไม้ไทยครับเป็นการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้วยเพราะว่าอันนี้รู้จักอยู่แล้วทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศช่วงนี้เป็นคิวผลไม้ภาคใต้มีทุเรียนมีมังคุดราชาราชินีผลไม้เลยล่ะนะครับก็บอกว่าน่าจะช่วยเกษตรกรขายผลไม้ได้ราคาดีก็ใครสนใจนะครับช็อปชิมได้อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองมาจากชุมพรฮะโลละหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็มีมังคุดจากชุมพรนครศรีธรรมราชอันนี้กิโลละหกสิบอยู่ที่หน้าสถานีโทรทัศน์หลายแห่งของตึกเนชั่นเราก็มีเริ่มขายตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเมื่อวานนี้แล้วล่ะจนถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนงานนี้บอกอร่อยมีคุณภาพไม่แพ้ชาติใดนะฮะอันนี้ก็
ค่ะ
ของดีจริงฮะอันนี้การันตีโดยเฉพาะมังคุดนี่หลายคน
อ่า นะ ชิมแล้ว
ติดอกติดใจเรียบร้อยฮะซื้อเรียบร้อยแล้วก็คงโดนกันอีกหลายวันด้วยเพราะว่าเห็นบอกอยู่กันถึงวันที่ยี่สิบแปด
เรียบร้อย <laughs> อ่า นี่นะพี่โอพี่วีมาเทสเลยนะคะก็อร่อยจริงค่ะอร่อยจริงเพราะว่าก็มีโอกาสได้ชิมแล้วเหมือนกันนะคะอ่ะช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าการเมืองมาเลยนะคะ
ครับ อืม